พร้อมดึงทุกคน อุ้ยมาแล้วมาแล้วนะฮะ ได้อยู่ทุกคนได้อยู่โอ้โหมาแล้วมาแล้วนะฮะ นี่โอ้รถนี่ถึงก็ถอยเลยทุกคนนะสวัสดีทุกคนครับผมสำหรับวันนี้ผมพาทุกคนมาดูนะครับผมรถสไลด์8ล้อนะครับผมนี่เลยนะฮะเป็นฮีโน่500นั่นเองนะครับผมนะฮะตอนนี้เป็น รถ6ล้อนะครับแต่ว่า เพิ่มนะผมล้อหน้ามาอีก2นะครับเป็น8นะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นทรงสไลด์นะครับผมนี่เลยนะแต่งมาแบบว่าบรรทุก6ล้อเล็กคันเล็กได้ทุกคนนะครับผมนะแล้วก็กระบะทั่วไปนะประมาณนี้นะทุกคนนะฮะ นี่มาดูลักษณะรถนะครับผมนะก็จะเป็นถาดด้านหลังแล้วก็มีรอกด้วยทุกคนนะไว้ดึงนะฮะ พร้อมกับเบลต์สายรัดนั่นเองนะครับผมไว้รัดรถนะฮะไม่ให้รถขยับหรือว่าอะไรมันตกนะครับผมประมาณนี้นะทุกคนนะฮะ นี่เลยครับผมสวยงามนะตอนนี้ก็
Okay.
ทรงยาวอยู่นะทุกคนนะยาวอยู่นะฮะ ประมาณ6เมตรนะทุกคนนะฮะได้ไหม <laughs> อันนี้ข้อมูลคร่าวๆนะครับผมนะฮะคันนี้ก็จำลองมาจากรถจริงนะครับผมมีรถอยู่จริงนะ ฮะ แต่ว่ารายละเอียดนี่ไม่ได้ครบนะครับผมนะฮะก็เอารูปทรงคล้ายๆนั่นเองนะครับผมนะ นี่เลยครับผม เอามาดูด้านหลังนะฮะก็จะเป็นแบบว่า ถาดนะครับผมแล้วก็มีกันลื่นนะครับผมนะฮะสีชมพูนี่เลยนะ ครับผมพร้อมกับรอกนะครับผมไว้ดึงนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะไป รับงานนะผมวันนี้นะมีหน่วยนะครับผมนะฮะ แจ้งมาว่ามีรถแท็กเตอร์นะตกน้ำนะครับผมนะ ขึ้นไม่ได้ครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผม นี่ครับผมหน้างานของเรานะฮะแท็กเตอร์นะครับผมคูโบต้านะครับตก น้ำครับผมนะขึ้นไม่ได้ครับผมนะเราก็ โทรเรียกรถสไลด์มานะครับผมนะฮะประมาณนี้เลยทุกคนนะครับผม <laughs> ลงไปทำไมวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปที่รถสไลด์กันเลยครับผมก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมนะฮะวิธีการสไลด์นะ ก็จะยกขึ้นก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยสไลด์ถอยออกมานะฮะ นี่ครับผม นี่เลยครับ ตัวถาดนี่ก็จะมารองตรงด้านหลังพื้นนะครับผมแล้วก็ต่อรอกครับผม แล้วก็ใช้สลิงดึงนะครับผมขึ้นไปนะ ประมาณนี้ทุกคนนะฮะนี่ หลักการของรถนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปนะ เอาคูโบต้านะที่ตกน้ำขึ้นเลยทุกคนนะเก็บถาดกันนะครับผม พร้อมกับผมพร้อมไปเลยนะฮะ ก็ได้รถมาใหม่ก็ได้งานเลยนะทุกคนเนี่ยผมนี่ <laughs> เดี๋ยวเราเปิดไฟฉุกเฉินไปด้วยครับผมนะนี่มีไฟฉุกเฉินด้านบนนะฮะ เป็นไฟให้สัญญาณนะครับผมนะฮะ เพื่อความปลอดภัย โย โอ้ย โอ้ยทุกคน อะไรตกวะ ตัวตะขอตกนะทุกคนนะเก็บตะขอก่อนไม่ได้นะไม่มีตะขอนี่ไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> สิ่งยังไงวะตะขอตกเลยโอ้ยโอ้โห เหยียบขึ้นบันไดซะแล้ว นะไปต่อครับผม ไม่มีตะขอก็เอารถขึ้นไม่ได้ครับผมนะตัวนี้ก็สำคัญมากเลยนะ ก็เป็นมอดที่ เป็นมอดแยกนะตะขอนะครับผมนะ สามรถสไลด์นั่นเองโอ้มาถึงแล้วหน้างานเราอยู่ตรงนี้เองนะฮะ เย้ย สไลด์เราขับซิ่งเลยนะ ไม่รู้ว่าจะดึงขึ้นหรือเปล่าทุกคนนะ ตั้งลำดีๆก่อนนะฮะ ก็น้ำเข้าเครื่องเลยทุกคนนะรถน่าจะพังแล้วนะขับไม่ได้ โอเคครับผม เอาถาดลงรอเลยฮะ ปลดเบลต์ก่อน นี่ฮะเราก็วางตะขอไว้ ข้างหน้าแทรกเตอร์นะฮะแล้วเราก็ไปเชื่อมนะฮะ นี่เอา เตรียมดึงครับผมเตรียมดึงนะฮะ เอาพร้อมดึงทุกคน
Okay.
อุ้ยมาแล้วมาแล้วนะฮะ ได้อยู่ทุกคนได้อยู่โอ้โหมาแล้วมาแล้วนะฮะ นี่โอ้รถนี่ถึงก็ถอยเลยทุกคนนะ คำว่ารอกนี่สุดยอดเลยนะฮะ แรงมันจะเยอะกว่านะฮะ มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว ขึ้นเลยขึ้นเลย นี่เรียบร้อยครับผม นะฮะ สวยงามครับผมเอ้าเดี๋ยวเก็บเลยนะฮะ เก็บถาดเลยครับผม แหมบรรทุกได้ เยอะนะทุกคนนะแทรกเตอร์นี่ก็หนักน่าดูนะ ล็อก belt ล็อกล้อสักหน่อยครับผมเรียบร้อยครับผมนี่ฮะ ไม่ครับเดี๋ยวไปส่งที่ อู่เลยครับผม นะฮะนี่ ใช้งานได้จริงครับผมคันนี้นะฮะ ใครที่สนใจมอดนะครับผมติดต่อที่เพจได้รับคลิปได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ สามารถสั่งทำมอดได้นะเอาแบบมาตีราคากันก่อนได้เลยครับผมนะฮะ ไปเลยครับผมเดี๋ยวเราไปส่งเจ้าของรถก่อนนะฮะ โอเคครับผมภารกิจเราวันนี้เรียบร้อยนะครับผมนะฮะก็เอารถขึ้นมาแล้วนะครับผมนะฮะ ก็ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสนใจแบบไหนก็ติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะแล้วก็ใครที่อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ